เอาออกมาแล้วออกมาแล้ว
โอ้ได้แล้วครับมาลุ้นกันครับใหญ่มากครับตัว
พี่น้องพี่น้อง
โอ้ย
นี้
บ่แม่นตัวผู้บ่แม่นตัวแม่นะค่อยหน่อยหมุนหู
มาพี่น้องเอ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
้ย
ออกมาแล้วออกมาแล้วพี่น้อง เลยออกมาเลย
ไว้เวลากันสองชั่วโมงครับ ตอไม้ไผ่ เรือครับทานก็มู หลายตื่น
แน่แน่แน่
นายพรานผู้เชี่ยวชาญนะครับ
จะได้พ้นมัน
ลึกประมาณ เมตรห้าสิบ ยาวประมาณ สองเมตรห้าครับ
โอ้เป็นแต่หลังมัน
เราจะมาลุ้นกันว่าจะเป็น
ไง
ตัวผู้หรือตัวเมียกันครับ แต่ว่าใหญ่นะครับ หูก็ใหญ่ ไม่ต่ำกว่าสองโลนะครับตัวนี้ครับ
โอ้ยตดนะคือมีเสียงตดนะ
ปิ่นลังเลย ปิดลังใส่วะ
เราต้องระวังครับกลัวมันกัดมือนะครับ
มันเป็นมันเป็นหน้าเข้าอยู่แล้วเป็นหน้าเข้าในอยู่ เอาออกมาแล้วออกมาแล้ว
โอ้ได้แล้วครับมาลุ้นกันครับใหญ่มากครับตัว
พี่น้องพี่น้อง
โอ้ย
นี้
บ่แม่นตัวผู้บ่แม่นตัวแม่นะค่อยหน่อยหมุนหู
มาพี่น้องเอ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
้ย
ออกมาแล้วออกมาแล้วพี่น้องไปอยู่ดอนโฮมนะเฮติ้ง
เป็นยังอันนี้
มันมันจะแจ้งอยู่ดอนโฮมไป
เห็นว่ามันฝาดไฟ
ยอดแล้ววะ
มาแล้วมาแล้ว เคยเห็นบ่พี่น้อง
ไงดี โอ้เขาเอาแล้วมันบอกควายมันนะ
โอ้
มันใหญ่นะ
ขอยเชียร์แนวเดียวคอยหันจากท่ายฮะ
เราจะ
สติงกระดิ่งแมวละ
ปล่อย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 มันไป
เราจะไปทำพ่อพันธุ์กันนะครับตัวนี้ครับพันธุ์ใหญ่
ยังอยู่ใจตัวหนึ่งมั้ย
เบิ่งเบิ่งหำมันหัน เบิ่งหำมันหันโอ้หำ